รวยเจ้าค่ะลูกบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังใด เมื่อคนที่ฮักจนเอิ้นแฟนได้ ฮักสุดใจเพิ่นไปบ่มา ทิ่มกันซื่อๆตั้งแต่เริ่มโควิด เพิ่นปิดทุกช่องทางเอิ้นหา เนวิเกเตอร์น้ำตา จึงพาลูกมาวัด ตะโก ปาดน้ำตากราบพระอาจารย์แก้ว มงกุฎดอกแก้วสวมแล้วร้องไห้โฮ วัดตะโก ช่วยลูกได้ไหม เลดรุ่นใด เรียนรุ่นใด